โจทย์ข้อที่ 10 นะครับ กล่องมีมวล 2 กิโลกรัม ถูกดึงด้วยแรง 10 นิวตัน ในทิศทางมุม 30 องศากับแนวราบ และเกิดแรงเสียดทาน 7.3 นิวตัน จงหาสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน ในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ ก็จะมีสมการ F นะครับ หรือว่าแรงเสียดทานเนี่ยมีค่าเท่ากับมิวคูณอยู่กับ N นะครับ โดยที่ F นะครับ โจทย์ให้มาแล้วก็คือ 7.3 นะครับ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานก็คือค่ามิวตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่า n นะครับ คือแรงปฏิกิริยาที่ตั้งฉากกับวัตถุ แสดงว่าข้อนี้นะครับ ถ้าเราหา n ได้นะครับ แล้วก็เอามาหามิวที่หลังที่โจทย์ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาหา n กันเลยนะครับ จากกฎของนิวตันข้อที่ 3 นะครับ action เท่ากับ reaction หรือว่าเมื่อมีกล่องนะครับ วางอยู่บนพื้น ก็จะต้องมีแรงนะครับ น้ำหนักที่กดลงมาที่พื้นนะครับ W เท่ากับ mg หรือว่าน้ำหนักเท่ากับมวลคูณอยู่กับความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ก็จะได้เท่ากับมวลที่เขาให้มาคือ 2 กิโลกรัมนะครับ ความเร่งโน้มถ่วงก็คือ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ เพราะฉะนั้นคูณกันแล้วก็จะได้เท่ากับ 19.6 นะครับ เดี๋ยวเราทดไว้ก่อน แล้วก็เมื่อมีแรงลงมาที่พื้นนะครับ ก็จะต้องมีแรงจากพื้นเนี่ยดันกล่องขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นแรงปฏิกิริยาหรือว่าค่า n นั่นเองนะครับ ปกติแล้วถ้าวัตถุนะครับ หรือว่ากล่องใบนี้ไม่มีแรงมากระทำอะไรเลยเนี่ย ตัว n เนี่ยก็จะต้องมีค่าเท่ากับ w ตรงนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าข้อนี้นะครับมีแรงกระทำ10 นิวตันตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเอามาคิดด้วยนะครับ เราก็ต้องมีการแตกแรงนะครับ เข้ามาที่แกน y หรือว่าแนวตั้งตรงนี้นะครับ แน่นอนครับว่าการแตกแรงนะครับ ถ้าเราแตกทับแรงนะครับ อย่างทับลงมา 30 องศาตรงนี้ เข้ามาแกน x เราก็จะได้ 10 cos 30 องศานะครับ แต่ว่าถ้าแตกเข้ามาที่แกน y นะครับ หรือว่าแตกตรงนี้ก็คือแตกออกจากมุมนะครับ จะกลายเป็น 10 sin 30 องศานะครับ แต่ว่าข้อนี้ตรงแกน x นี่ 10 cos 30 องศาเราไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้แค่แรงตรงนี้นะครับ สรุปนะครับ แรงในแกน y ก็จะมี 10 sin 30 องศา มีแรง n นะครับ ที่เราต้องการหา แล้วก็แรง w นะครับ ข้อนี้นะครับ จะเห็นว่ากล่องเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ แสดงว่าซิกมา f ในแกน y เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ก็คือในแกน y นะครับ ก็จะมี n บวก 10 sin 30 นะครับ เพราะว่าเป็นทิศทางเดียวกันนะครับ ทิศทางขึ้นนะครับ 30 องศา แล้วก็ในส่วนของ w เนี่ยมันเป็นทิศลงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอามาลบนะครับ ลบ w มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ทีนี้เราก็จัดรูปให้มันสวยงามหน่อยแล้วกันนะครับ ขอย้ายมาตรงนี้เอาใหม่นะครับ ก็จะเป็น n บวก 10 sin 30 องศา ลบกับ w นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น n นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ w แล้วก็ย้ายไปนะครับ ฝั่งนี้ จากลบนะครับ ก็จะกลายเป็นบวก แล้วก็ 10 sin 30 เนี่ย ถ้าเราย้ายไปอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็จะกลายเป็นลบนะครับ ลบ 10 sin 30 องศานะครับ w นี่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ที่เราคำนวณมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 19.6 นะครับ ลบกับ 10 sin 30 ก็ 10 นะครับ คูณอยู่กับ sin 30 ถ้าใครจำไม่ได้ก็เปิดตารางดูนะครับ sin 30 องศาเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะครับ เราก็เอามาใช้เลย 10 คูณอยู่กับ1ส่วน2นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะกลายเป็น 19.6 ลบอยู่กับ 10 คูณด้วย1ส่วน2ก็คือหาร2นะครับ ก็จะเหลือแค่ 5 เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือ 19.6 ลบ 5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 14.6 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแรง n นะครับ ก็จะเท่ากับ 14.6 ยังไม่จบนะครับ เราก็ต้องเอา n เนี่ยนะครับ มาใส่ในสมการแรกเลยนะครับ F เท่ากับ mu n ก็เดี๋ยวขอมาส่วนที่เหลือตรงทางขวานี้แล้วกันนะครับ F นะครับ ก็คือ 7.3 เท่ากับค่ามิวที่เราต้องการหา คูณอยู่กับ n ก็คือ 14.6 นะครับ เราก็ต้องกำจัด 14.6 ให้หายไปนะครับ ได้โดยการหาร 14.6 ทั้งสองข้างของสมการนะครับ ทางขวานะครับ 14.6 ก็จะตัดกันไปเหลือแค่ค่ามิวที่เราต้องการหานะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ย 7.3 หารด้วย 14.6 จะได้เท่ากับ 0.5 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้มิวหรือว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 0.5 ก็จะเป็นข้ององู 0.5 ครับผม